กันบ้างค่ะเรื่องของการขับเคลื่อนการค้าชายแดนนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงรายร่วมลงนามความร่วมมือในการขับเคลื่อนการค้าชายแดนและรองรับเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือค่ะ นายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะเปิดกิจกรรมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนการค้าชายแดนและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงรายเพื่อรองรับระเบียบเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนางณัฐพรมหาไพบูลย์พาณิชย์จังหวัดเชียงรายด่านศุลกากรเชียงแสนเชียงของแม่สายจังหวัดเชียงรายและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในประเด็นการขับเคลื่อนการค้าชายแดนและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงรายค่ะ
ทางนี้นะคะเพื่อรองรับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ ซึ่งเป็นโครงการนำร่องการพัฒนาครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และลำพูนค่ะ โดยมุ่งพัฒนาเป็นฐานเศรษฐกิจแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการขับเคลื่อนการค้าชายแดน และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งผลิตสินค้าและบริการที่ต่อยอดจากฐานวัฒนธรรมล้านนา ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ